กะละมังแตกบ่ต้องทิ่มเด้อครับกะละมังแตกนั่นเราสามารถปะได้ครับผม จะใส่แผ่นปะปะข้างในครับ ข้างนอกเราก็ เอาบัดจีจิ้ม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 เป็นรอยปะไว้เนาะครับผมเนาะหรือถ้าผู้ใดบ่มีบัดกรีเราก็สามารถเอาเหล็กเผาไฟแดงๆก็จิ้มจิ้มจิ้มไว้ครับผม จิ้มไว้เพื่อบ่ให้มันหลุดนั่นเองครับผมเฮ็ดแบบนี้ เพราะเราจะเอาแผ่นปะปะข้างในไว้เนาะครับผมเนาะนี่ จิ้มจิ้มเป็นฟันปลาไว้แบบนี้ครับผม เพื่อให้รอยแตกมัน ติดกันแล้วมันบ่หลุดอีกเนาะครับเนาะ จิ้มสลับฟันปลาไว้แนวนี้ครับ เห็นชัดบ่ครับ เห็นชัดบ่ของบ่าวอินมีบัดกรีบ่าวอินก็ใส่บัดกรีจิ้มเอา ถ้าบ่มีบัดกรีเราก็ เอาเหล็กเผาไฟแดงๆจิ้มไว้ก็ได้ครับ นี่ครับ จิ้มเป็นฟันปลาไว้จั่งซี้ มันก็จะบ่หลุดออกจากกันแหละครับรอยแตก เราก็ใส่แผ่นปะปะข้างในไว้ครับผม ประหยัดครับผม เพราะว่า ไปซื้อใหม่ก็แพงอยู่ อันไหนซ่อมใช้ได้ก็ซ่อมใช้ไปก่อนเนาะครับเนาะ ง่ายๆ ใครก็ทำได้ครับผม โอเคพี่น้อง หลังจากที่เราทำการปะข้างหลังเสร็จแล้วครับผม นี่คือแผ่นปะเราครับผม หากเอามาปิดข้างหน้า อยู่แน่นจริงๆพี่น้อง ใส่ได้อีกโดนจนลืมคาวครับผม มันแตกย้อนลูกชายผมเขาไปอาบน้ำไปเล่นอยู่ข้างในมันก็เลยแตกครับผม บ่ได้แตกย้อนการใช้งานได แตกย้อน ลูกชายเขาไป เล่นไปลุยในนี้ครับผม นี่เราก็ทำการแปะลงไปเลยครับผม เหนียวดีคือหยังนี่ครับไอ้แผ่นปะอันนี้ เรียบร้อยครับพี่น้อง แค่นี้เป็นการเสร็จสิ้นครับผม ใส่ได้อีกจนลืมคาวครับผม หลังจากที่เราทำการปะแล้วก็เปิดน้ำใส่เลยครับผม ใส่การได้ปกติ